สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้ก็มาไหว้ปู่กับย่าเช่นเคยเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาปู่กับย่าให้เลข ออกตรงๆเลยค่ะก็คือ91เนาะ
ใช่
เลขธูปก็คือ190ค่ะ
แล้วผมก็เห็นเลขอยู่ตรงกลางนะครับ 64
ค่ะ เขยอีสานใต้ก็เห็นเลขในคลิปด้วยว่า64ในธูป มันมีเลข6แล้วก็มีเหมือนเลข4อยู่ห่างเลข6เนาะ
ใช่
ค่ะแต่คำแก้วก็ไม่ได้ลงให้หรอกค่ะแต่ว่าลงให้แต่เลขธูปเนาะ
แต่เราก็พูดกันอยู่
แต่พูดอยู่แต่ถ้าดูดีๆก็เห็นเลข4จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นก็แตกบนล่างเลยเนาะค่ะ วันนี้ก็เตรียมของไหว้เช่นเคยค่ะมีคุณเกต ให้เงินซื้อของไหว้เนาะเพราะว่าคุณเกตถูกเลข2งวดแล้วกับศาลปู่ตา
ครับ
เลขออก2งวดเลยค่ะ งวดแรกนู้นก็คือเข้า3ตัว ออก3ตัวตรง
392
ค่ะ392แล้วก็มา91งวดนี้ก็ลุ้นกันอีกค่ะ งวดที่ผ่านมาเลขธูปรู้สึกว่ามันจะเป็นเลขจาง
ใช่
แต่ก็มองเห็นอยู่ว่าเป็นเลข19เนาะ19หรือ16เดี๋ยวงวดนี้ค่ะเปลี่ยนธูปแบบใหม่เลขมันจะได้ชัดเจนขึ้นเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นโชคด้วยกันค่ะขอเตรียมของไหว้ก่อนเนาะค่ะ
วันนี้ก็ได้นำ ผลไม้ กับข้าวแล้วก็มีเหล้ามี น้ำแดงครับ มาถวายปู่กับย่าครับแล้วก็มาขอโชคขอลาภ เพื่อท่านผู้ชมด้วยครับ
ปู่กับย่าคะวันนี้เนาะวันเข้าพรรษา คำแก้วกับเขยอีสานใต้ก็ พาท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ทุกท่านมาขอโชคปู่กับย่าค่ะโชคงวดใหม่ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 68 งวดที่ผ่านมาปู่กับย่าก็เมตตาให้เลขแตกตรงๆ2ตัว งวดนี้ก็เช่นเคยค่ะขอให้ปู่กับย่าช่วยเมตตา ขอเลข ท้ายรางวัลที่1ค่ะแล้วก็เลข2ตัวล่างก็ได้เนาะขอให้ปู่กับย่าช่วยเมตตาดลบันดาลให้เลขออกตรงๆปังๆเช่นเคยค่ะไม่ว่าจะเป็นเลข2ตัวหรือ3ตัวเนาะ ขอให้ปู่กับย่า เมตตา FC ช่องเขยอีสานใต้คำแก้วแล้วก็เขยอีสานใต้เหมือนเดิมค่ะ เป็นไปได้ก็ขอแตก3ตัวตรงๆนะคะปู่คะสาธุ ปู่กับย่าช่วยดลบันดาลด้วยนะคะสาธุ น้ำแดงค่ะปู่กับย่าค่ะ วันนี้M100เนาะ เลขฝาก็663
663
663หรือ993เนาะ
หรือว่า 623
ค่ะ ค่ะ623เดี๋ยวคำแค่วางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวเรารอเปรียบเทียบกับเลขธูปเนาะ อันนี้เหล้าขาวเนาะ
ครับ
ปู่กับย่าค่ะ ขอเลขแตกตรงๆปังๆนะคะปู่ย่าค่ะ รินเหล้าให้ปู่กับย่าเนาะ ไม่พอปู่ย่าก็รินเอาเพิ่มเนาะ อันนี้เลขธูปค่ะเดี๋ยวเราจุดธูปกันเนาะ สาธุสาธุ ปู่กับย่าคะขอให้ตัวเลขในธูปดอกนี้ที่กำลังจะออกมานี้แตกตรงๆปังๆค่ะเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1ค่ะปู่คะ ขอให้ปู่เมตตาด้วยนะคะสาธุ ค่ะเดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปกันค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปกันเนาะวันนี้จะไม่เห็นภาพคู่เพราะว่า ลืมขาตั้งกล้อง ก็เดี๋ยวดูเขยอีสานใต้บ้างคำเกี้ยวบ้างเอาเนาะลืมขาตั้งกล้องค่ะวันนี้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรอลุ้นเลขด้วยกันค่ะ
ครับ วันนี้อากาศก็ ร่มรื่นครับกำลังเย็นสบายครับ
ช่วยดลบันดาลให้
ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกครับแถวบ้านผมอำเภอภูสิงห์เนาะครับ ครับแก้วก็กำลัง จุดธูปขอโชคขอลาภจากปู่กับย่าอยู่ครับ แล้วก็ ทำ รินเหล้าขาวน้ำแดงครับแล้วก็มีน้ำแล้วก็มี M150 ครับ ถวายปู่กับย่าครับก็คือ แถวบ้านผมก็จะเส้นในลักษณะแบบนี้เนาะครับ เดี๋ยวรอเลขธูปด้วยกันครับ
เลขธูปตัวแรกมาแล้วค่ะก็คือเลข9เลข9ชัดเจนค่ะ แล้วก็ท่านผู้ชมก็น่าจะมองเห็นนะคะเลขฝา663เลขธูปเลข9มาแล้วค่ะตัวเดียวกันเลยเนาะค่ะเลข6กับเลข9เหมือนกันเลย เลขฝา663ก็อย่าลืมกัน993ด้วยค่ะ เดี๋ยวรอเลขลุ้นเลขธูปตัวที่2ที่3กันค่ะ มาแล้วค่ะท่านผู้ชมเลขธูปตัวที่2เนาะค่ะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขตัวไหนก็ ดูเอาเนาะค่ะ คำแก้วก็คิดว่า น่าจะเป็นเลข1ค่ะเลข1เนาะ แต่ว่าถ้าดูดีๆก็เหมือนกับเลข9ที่มันจางๆหัวมันจางๆเนาะ
ครับ
ค่ะแต่ก็เอาเลข1ค่ะคำแก้วเลือกเอาเลข1ค่ะ91 91ก็อย่าลืมกัน97เนาะตัวที่2น่าจะเป็นเลข1แต่ดูดีๆมันเหมือนเลข9เลยนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่3ค่ะโผล่มาแล้วจะเป็นเลขอะไรเนาะ นี่ค่ะเลขแล้วก็เลขฝาแดงๆ663รอลุ้นอีกหนึ่งตัวค่ะตัวสุดท้าย ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูเลขธูปจากศาลปู่ตาจำปานวงเนาะ ตอนแรกคำแก้วมองว่าเลขตรงกลางอาจจะเป็นเลข9หรือว่าเลข1แต่พอเลขธูปตัวที่3ออกมาคำแก้วขอเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะ เลขที่มองเห็นตัวที่3น่าจะเป็นเลข1ค่ะ ส่วนตัวตรงกลางน่าจะเป็นเลข9ที่หัวมันจางๆเนาะเพราะว่ามันมีโค้งๆตรงปลายเนาะข้างล่าง เพราะฉะนั้นเลขที่คำแก้วจะตีให้ที่ขอได้จากศาลปู่ตาปู่กับย่าจำปานวงเนาะ ให้เลขมาก็คือ991หรือ997ค่ะ สองหางเนาะข้างล่างเหมือนเป็นทั้งเลข1แล้วก็เลข7คำแก้วก็อุตส่าห์เปลี่ยนธูปแบบใหม่แล้วเนาะกะว่าจะให้เลขมันชัดขึ้น แต่ก็น่าจะเป็นตัวเลขที่ปู่กับย่าให้ค่ะปู่กับย่าน่าจะให้เลขปริศนาด้วย ก็เอาเป็น991 997แล้วก็921 927เนาะ ค่ะตัวเลขแล้วก็เลขฝา663แล้วก็หรือว่า993ค่ะ อันนี้เป็นเลขที่ขอได้จากปู่กับย่าจำปานวงค่ะ สาธุสาธุค่ะปู่กับย่าค่ะขอให้เลขที่เห็น แตกตรงๆปังๆค่ะในงวด 16 กรกฎาคม 68 นี้ ขอให้ปู่กับย่าเมตตาท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้อีกเช่นเคยเนาะ ค่ะขอให้ได้โชคลาภจากตัวเลขนี้ด้วยนะคะปู่ย่าคะ สาธุสาธุสาธุค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขที่คำแก้วขอจากศาลปู่ตาบ้านจำปานวงเนาะครับก็คือขอจากปู่กับย่าก็ได้เห็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับก็คือสลับเลขธูปก็คือ991ครับหรือว่า997ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กัน921ด้วยเนาะครับ
921 927
ใช่
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าจะให้กัน66ก็66มันอยู่ในเลขฝาอยู่แล้วเนาะ
ใช่
เลขฝา
ครับ 663 ครับ
663 ค่ะ
ก็ระหว่าง
993
993ครับ
แต่ว่าเลขทูปท่านผู้ชมอาจจะเอา661ด้วยก็ได้ค่ะ
ครับ ก็คือปริศนาก็อยู่ในตัวเลขฝาM100แล้วก็เลขธูปนะครับก็ให้พิจารณาดูครับ
ค่ะ ก็ถือว่าปู่กับย่าให้แล้วเนาะ
ใช่
ค่ะเราก็ตามนี้เลยค่ะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาก็แตก91เนาะงวดนี้ก็ไม่แน่ค่ะ99ก็ตัวเลขที่สวยงามอยู่เนาะ ค่ะหรือว่าอาจจะกลับมาเป็น61หรือเปล่างวดที่แล้ว91เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะค่ะ
อาจจะมาบนก็ได้
ก็ ค่ะก็
ครับเพราะงวดที่ผ่านมา91ก็คือออกล่าง
ค่ะ
ครับ สำหรับ คลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็ขออวยพรให้ FC ในช่องของเขยอีสานใต้ทุกๆท่านครับโชคดีครับเฮงๆปังๆถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆมีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมากันทุกคนทุกท่านครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปเนาะครับขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ